เราเรียนกันอย่างเข้มข้นเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการ รับรองนะครับ เป็นหลักสูตรที่ได้ประกาศนียบัตรของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ ซึ่งเราสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินได้อย่าง มั่นคงแน่นอนและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ หลักสูตร AP 101 การประเมินค่าทรัพย์สินมืออาชีพนะครับ เราเรียนกันอย่างเข้มข้นเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการ รับรองนะครับ เป็นหลักสูตรที่ได้ประกาศนียบัตรของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ ซึ่งเราสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินได้อย่าง มั่นคงแน่นอนและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเรามีสอนภาคทฤษฎี อย่างเข้มข้น 4 วัน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีสอนภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นอีกนะครับ พาไปประเมินตั้งแต่ที่ดินเปล่าแปลงหนึ่ง คอนโดยูนิตหนึ่ง บ้านจัดสรรยูนิตหนึ่งอันนี้เป็นแบบ short form report ที่ทำให้กับสถาบันการเงินทั้งหลาย แล้วเราก็ยังกลับมาเรียนต่อนะครับมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการประเมินโดยวิธีรายได้สำหรับทรัพย์สินที่สร้างรายได้โดยเฉพาะคือทรัพย์สินที่ปล่อยเช่าอย่างเดียวเป็นหลักเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็จะไปหัดประเมินตัวโครงการบ้านจัดสรร1โครงการ นะหรือตัวโครงการคอนโดอีก1โครงการ ตัวโครงการ ศูนย์การค้าตัวโครงการอาคารสำนักงานเนี่ยนะครับและอื่นๆเพื่อเราจะได้ฝึกฝน ในระหว่างที่เรียนเนี่ยครับเรายังมีแบบฝึกหัด นะเป็นแบบให้ท่านได้ ลองไปประเมินนะครับส่งการบ้าน2หนนะครับหนแรกเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้หนที่2ต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้เท่านั้นนะครับเราจะได้ฝึกประเมินให้เป็น ยิ่งตอนที่เราไปประเมินทรัพย์สินที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเราก็ใช้แบบฟอร์มของ full report นะซึ่งถ้าใครเรียนจบประเมินแล้วเนี่ยนะครับ จะทำงานแบงค์ทำงานต่างๆได้สบายๆนะครับนี่คือหลักสูตรที่เราเรียนกันยิ่งกว่านั้นเรายังมีพาไปดูงาน นะครับไปดูงานที่พัทยาค่าใช้จ่ายก็รวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนที่เราไปประเมินทรัพย์สินแต่ละประเภทเนี่ยครับเรามีผู้ประเมิน นะชั้นสามัญชั้นวุฒิเนี่ยครับพาพวกเราไปจะได้ประเมินได้อย่างถูกต้องแม่นยำนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินเป็นนะครับจะได้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะจะได้เป็น อาวุธที่เราเอาไปใช้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในการพัฒนาที่ดิน นะในการประเมินค่าทรัพย์สินหรือว่าในการที่เราจะช่วยในการสนับสนุนการซื้อขายในฐานะที่เราเป็นนายหน้าเป็นต้น หลักสูตรนี้เรียน 14 สัปดาห์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นวันธรรมดาบางศุกร์นะครับที่เราอาจจะไปดูงานหน่วยราชการเนื่องจากท่านก็เปิดวันธรรมดานะครับ รับรองว่าหลักสูตรนี้ที่เราเรียนด้วยเงิน 45,000 บาทนี้เนี่ยครับนะ250 กว่าชั่วโมงตกเฉลี่ยชั่วโมงละประมาณ200 กว่าบาทถูกมากเลยครับแต่ท่านจะได้ความรู้อย่างเต็มที่ มั่นใจได้ครับ